ลอตเตอรี่มาสี่เจ้า
อันตัวนี้เลขตัวนี้เขาซื้อจังบ่มีขาย
แผงในแผงบ่มีแผงมื้อเช้าบ่มี
บ่ ตัวใดน้อค่ะแสนหนูเบิ่งหน่อยจ้ะ
มันนำตัวเดียวกันนั่นแหละ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันหมู่เจ้าเห็นนั่นล่ะ
ตัวตัวหมู่กันกับเจ้าอันซื้อนั่นล่ะอันกับผู้เจ้าไปจุดธูปนั่นล่ะ
จ้ะ ใส่อยากเบิ่งจ้ะ <laughs> อันนี้สี่สามห้า
นี่ล่ะ
โอ้สี่ห้าแปด อืม ทั้งสามห้าทั้งสามแปดเนาะ
แม่น
ค่ะหนูได้ยินว่าอิหยังเนาะเน้นๆเมื่อกี้นี่
ลอตเตอรี่เพิ่นเอามาเพิ่นเน้นเอามา
ตัวนี้เน้น โอ้เน้นเอามาให้ เน้นสามห้าสามแปด
แต่ส่วนหลายก็หลายเพิ่นเอาออกอีกไว้เด้เนาะ
ได้ผู้ละจักใบคะนี่
มันได้ผู้ละใบบ่ทันมันเบิด
บ่ คนหลายหลายบ่
ได้ก็แบ่งกันผู้ละใบละใบละใบ
คนหลายมันเจ้า
โอ้ดีแล้วค่ะแบ่งโชคแบ่งปันกัน
แบ่งกัน
ได้ผู้ละใบก็แบ่งกัน
อืม
จ้ะ
เสี่ยงดวง
คุณเรียกก็ไปญาติเอาแล้ว
พอได้คันแม่นได้ก็ได้น้ำกันนะ
เสียงดวง
จ้าแม่นค่ะ
แบ่งกันไป มีจักใบก็แบ่งกัน
ผู้ใช้ชนกับผู้มาน้องกันกับกับอันเพิ่นเคยเฮ็ดอาหารกัน
ค่ะ
สังกะสีมามุ่งให้อยู่ซุ่มนี่ซุ่มที่
บ่
เพิ่นได้เงินมั่งนึงนี่ล่ะเพิ่นสิมา
เขาได้ อันงวดบางนึงเขาได้หลาย
มุงหลังคา
นี่เพิ่นออก
หมื่นอยู่
บ่แสดงว่าถูกหมดบ้านบ่นี่หนูว่า
เพิ่นมาวัดแล้วนี่
ถึงหมดบ้านแต่บ่หลายบ่หลายบาทผู้ละสิบผู้ละยี่สิบ
ผู้ละยี่สิบสามสิบบาทนั่นสิ
โอ้
บ่บ่ได้ถึกนัก
ค่ะแต่ว่าบ่ทันได้หนัก
ยัง
ผู้หนักก็หนักเนาะ
ลอตเตอรี่ก็ผู้ละใบ
แม่นว่าผู้หนักก็หนักเนาะเขาเจ้ามีทุนเนาะค่ะ
แม่นผู้เขาผู้เขาเล่นนั่นเขาหนักอยู่ถ้าเฮาบ่เป็นนักเล่น
อืม ค่ะ อันนี้ลูกเล่น <laughs>
นี่ลูกเล่น
ตัวนี้ลูกอันนั้นลูกวัดคือดาวนี่ลูกวัด มาเพนมาจังหันปฏิบัติที่นี่หมู่เพิ่นนี่
เว้าเป็นเป็นอะ <chuckles>
บ่แม่นนักเล่นปานใด
จ้ะเป็นลูกเล่น <chuckles>
ลูกเล่น ซื้อเลขละห้าละสิบบ่ได้ซื้อพ่อ
ถ้าลักกิโลเนี่ยมันเศร้าเนี่ย
คันคันแม่เล่นนี่ก็สิได้หนักเนาะ
แม่นคันแม่เล่นได้นักอีหลีแล้วงวดวงหนึ่ง
อืม
เลขเขาบ่อ่านนำเนาะอัน
โอ้บ่อั้นเลยบ่แปดห้านั่นนะ
บ่เลขตัวนี้บ่อ่าน
บ่
อันสุดก่อนน่ะถือบ่มีอ่านได้เต็มเต็มเลย
อืม
แต่บ่ถือหลายผู้ละห้าผู้ละสิบ
นี่แหละก็คนมันสิท้อใจก็ท้อย้อนตัวนี้ล่ะ
จ้ะก็ดวงเนาะ ดวงมีส่ำนี้ทุนน้อย
แม่น
อืมมีแต่
ก็ได้
ทุน
อันเหลือ
น้อย
น้อย
แต่อัน
จ้ะ <chuckles>
แต่ว่าเลขวันหนึ่งมันก็ท่วมกันโพดก็ว่าเลยคนเลขเห็นกับตัวนั้น
จ้ะ งวดนี้ก็ งวดนี้ก็ขอให้ภาวนาให้แตกเนาะไอ้
ฝันกับตัวนั้นเมื่อเข้ากันหลอกพอดี
จ้าก็ว่าภาวนา
สามห้ากับ
แต่ขอให้พี่
ดีแต่มันบอก
สามแปดเนาะ
ให้น้องได้ใช้ได้ซื้อ
เก่าหาเลขวันหนึ่งถ้าออกเก่าหาโว้ย
มุงหลังคาให้เพิ่นคิดว่า
จ้ะ
เพิ่นเจ้าวัดเพิ่นอยู่พี่บ่
เพราะว่าบ่ทันได้มุงเนาะค่ะ
เออก็เอาออกมา
สามสาม
อันนี้งวดที่สาม
อืม
อ่ะเดี๋ยวถามแถวแถวนี้แหละ
เขาล็อกแล้วเขาล็อกแล้วเลยวางสิ
อ๋อค่ะ
นี่แหละว่ามันนี้อาหารถ้ากระถิ่นมาสองกัน
จ้ะ
อ่ะลุงเดี๋ยวคุยกับลุงนี่ลุงหันหน้าไปบุญ
จ้ะไปอยู่ร่มอยู่ร่มก็ได้ดอก
ครับ
อยู่ห่มก็ได้จะเจอแดด
มาเจอลุงลุงชื่ออะไรนะครับลุง
ลุงบุญเที่ยงครับ
ลุงบุญเที่ยง
เที่ยง
วันนี้ก็มาเที่ยงพอดีเลยครับลุงบุญเที่ยงสวัสดีครับผมลุงสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ที่ไปที่มาตะเคียนเป็นไงลุงเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งจ้ะ
ตะเคียนครั้งแรกเนี่ยนะไม่ได้พูดอย่างนี้นะพูดเอาต้นเหตุดีกว่าเนาะ
ครับผม
ก็ ครั้งแรกนะ
ครับผม
ทำที่ว่าจะเอาเขานี่แหละพอไปดูแล้วมันก็มันเอาเขาไม่ได้ใช่ไหมก็เลยวันนั้นก็ทั้งผู้ใหญ่บ้านนะกรรมการนะชาวบ้านเข้าไปนั่นก็ไปแต่งไอ้นั่นนะเขาเชิญอะไรทุกอย่างเส้นผ้าผ้าเส้นผ้าอะไรเอารถเครนสู้ไม่ได้
อืม
จะเอาขึ้นรถเครนแบบง่ายๆนะไม่ได้เพราะผมก็เดินคุยกันไปกันมาก็บอกว่าเอายอมแล้วเสียยอมแล้วนะขึ้นไปไม่ได้หรอกพอพูดจบแค่นั้นเองไปจับเครนกึกกักกึกกักกึกกักขึ้นมาผมก็โอ้ยก็เลยเข้าใจเนาะก็ว่าเออแม่นแม่นเพิ่นมาอยู่
ขึ้นได้ อ๋อ ค่ะ
ครับเป็นบารมีผู้ใช้บารมีหลวงพี่หลวงพ่อนี่แหละถ้าพูดถึงจนเสียยอมรับเสียก็ถ้าพูดถึงเขาได้สองงวดนะ
เขาได้เป็น
ป๊าดสองงวด
ว้า
แสนเลย
สองงวดแล้ว
ได้สองงวดติดนะ
งวดนี้เป็นงวดที่สาม
ก็มันก็แค่เอามาเป็นงวดที่สามจะออกอยู่สี่วันนี่นะ
อืม
วันวันที่เอาขึ้นมาครั้งแรกเลยผมก็เลยว่าเออผมหมอเขานัดอยู่ศรีเกตเนาะผมก็ไปนอนอย่างนั้นผมก็ติดต่ออยู่ติดต่อก็บอกว่าวันอาทิตย์จะขึ้นได้เปล่าผมวันเสาร์เอามาครั้งแรกวันอาทิตย์ปุ๊บก็ตอนบ่ายลูกสาวโทรรายงานไปอีกบอกว่าขึ้นแล้วไงทางรถแห่รถอะไรนั่นน่ะ
ค่ะ
มา
ผมมีแต่รถเทมา
อ่ามีแต่รถแห่
ป๊าดรถแห่
ครับรถแห่มา
เขา เขาถูกเลขทั้งหมู่บ้านเลยบอก
ครับมันก็อยู่ฝั่งนี้แหละฝั่งหมู่สี่แล้วก็หมู่สามเป็นบางส่วน
ครับ
พอหลังจากนั้นก็ก็ออกมาก็
เมื่อเช้าทำพิธีอะไรคะ เมื่อเช้านี้
เมื่อเช้านี่ก็โอ้ยพาเส้นพาอะไรบงมันเต็มหมดแล้วนี่นี่ต้น
โอ้ตรง
อืม
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เขาก็เส้นกันหมด
เส้นไหว้
เช่นว่าขอเชิญขยับให้ขึ้นแท่นนะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เอาขึ้นง่ายๆเลยนะ
ขึ้นแท่น
ขึ้นง่ายเลย
ขึ้นง่ายเลยไม่มีปัญหา
อืม
ชื่อแม่ตะเคียนอะไรเนาะค่ะนี่ มีชื่อหรือยังคะ?
ยังยังยังอยู่ที่เรียกคนเรียกแต่ครั้งแรกตั้งแต่ขออัญเชิญขึ้นมาเนี่ยบอกว่าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองนี่แหละอืม
เป็นเงินเทียนทอง
อืม
ตะเคียนเงินตะเคียนทอง
เป็นคู่กันด้วย
ครับผม
ค่ะ
ตะเคียนคู่
จะพูดถึงคนอื่นเขาจะเอาไปแล้วนั่น
เหรอ
อืม
เขาจะลงไปหาเอาลงไปมหาชัยเขาก็เลยติดต่อกันเพราะนั้นเป็นเป็นมันเป็นการค้าเขา
อืม ค่ะ
แล้วเจ้าของไม้นี่ก็
อืม
เป็นบารมีบ้านเรา
ก็เลยมาอยู่วัด
ใช่เขาจะให้บ้านเรา
ค่ะ เมื่อเช้าเขาเซ่นไหว้ได้ตัวไหนบ้างเนาะค่ะ ได้ตัวไหนบ้างคะ?
ก็เป็นตัวนี้นะ
ครับ
อืม
นี่แหละนี่แหละ
ค่ะ
คือโชว์นะครับผม
อา ถือให้หน่อยค่ะ
อ่ะ จะเป็นแต่ผมก็ไม่มั่นใจผมก็ยังบอกนะอยู่บอกว่าผมยังไม่มั่นใจว่ามันเป็นที่แรกแกก็บอกว่ามันจะเป็นสามห้าห้าสามเพราะผมเอาพูดเมื่อเช้านี้
ครับ ครับ
เขาแกบอกคู่เดียวนะจะเป็นจะเป็นตัวนี้มานี่หรือว่าจะเป็นตัวนี้มานี่
อืม
อืม
อืมผมก็ยังไม่มั่นใจถึงผมไม่อยากพูดนะครับ
อาลุงแต่โชว์นิดหนึ่งพอเป็นแนวทางก็คือตัวนี้แหละเนาะง่ายๆเนาะ
ครับครับ
กับ สามแปด
คือ
สามแปดนี่ก็บอกว่าเลขมันมาติดยังไงเดี๋ยวจะเอาอย่างนี้นะที่งวดแล้วมานี่มันจะเป็นห้าแปดห้าเจ็ดเด้อ
ห้าแปดห้าเจ็ด
แต่
งวดที่แล้วมาใช่ไหม
คืนคือวันสุดท้ายเออที่ที่งวดผ่านไปนี่พอพอสุดท้ายแกมายืนอยู่ตรงนั้นนะ มองเห็นเลย
อ่า
ทั้งสองแม่เป็นเลขคู่เดียวแปดห้านี่พูดคำจริงนะไม่ได้พูดโฆษณานะ
อืม
ครับ
ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะ
นะครับผมแต่ว่างวดนี้ผมก็เดี๋ยวได้ให้
แปดห้า
จะไปอันนี้ให้หลวงตา
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็คือได้มาประมาณนี้เนาะ
นี่แหละ จะเป็นคู่นี้นี่แหละ
ค่ะ
จะเป็นคู่นี้
ห้าสามนะครับ
ห้าสามสามห้าหรือหนึ่งห้า
นี่แหละจะเป็นห้าสามหรือเป็นสามห้าไม่รู้นะ
ครับประมาณนี้นะเลขไม่เยอะ
แต่ว่าผมก็ว่ามันหลายเกินแต่แกก็บอกอยู่ว่างวดแล้วมามันจะไม่ตรงกันมันอยู่ข้างเคียงกันห้าเจ็ดกับห้าแปดแต่ที่จะถึงวันสุดท้ายมันออกมาคู่เดียวก็คือ
อืม ห้า เอา แปดห้า
อืมต่อรอง
อืม
คุณครูนี่พออยู่แถวบ้านนวอยเขายังมาเลยเขาว่านึกว่ามาหาหลวงพ่อนี่ก็มาบอกมาถามเลยแกก็บอกว่าแปดห้าเด้อ
ครับ
เจ็ดห้า
อืม งวดที่ผ่านมาเนาะ
แกก็บอกงี้นะแกก็ไม่อยากจะพูดกลัวมันเนาะมันก็ไม่มั่นใจเนาะเราของเราเราจะไปมั่นใจ
งวดที่ผ่านมา
ค่ะเป็นแนวทาง
มาก
เป็นแนวทาง
ครับครับ
เป็นแนวทาง
ให้เนาะ
ครับเป็นแนวทาง
กับแม่ตะเคียนเงิน แม่ตะเคียนทอง
พอดีแกก็
หลวงพ่อท่านจะให้เห็นเลยบอกเวลาหลวงพ่อท่านเห็น
เห็นเลยแกมาแกไม่เข้าใกล้นะแกจะยืนอยู่นั้นเลยนะ
อืม
เนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นแกมอง
ท่านจะยืนดูเลย
แค่นี้
อืมมอง
ยืนมาแล้วก็เห็นเลย
แกยัง
ก็มองเป็นตัว
วันนี้แกก็ทัก
อืม
ทักท้วงอันนั้นที่มายืนแต่ผมก็
ตัวตัวนี้ก็เหมือนกันเปล่าคะ ยืนมาก็เห็นเลยเปล่าคะ
เดี๋ยวนี้นี่ที่มายืนอยู่เมื่อกี้นี่ก่อนนะจะมานะแกมายืนก็บอกชัดเจน
อ
แต่ผมไม่รู้ว่า
ตัวนี้
ืมเนี่ย
ผมเห็นตัวไหน
แต่หลวงพ่อท่านบอกชัดเจน
จะ
เออชัดเจนรู้มองยิ่งก็ไปยืนที่เก่าๆอย่างนั้น
ชัดเจน หลวงพ่อบอกว่าชัดเจน
อืม
แต่ท่านบอกว่าชัดเจน
อ่าชัดเจนแต่
แต่ตอนนี้
แต่ผมนี่ไม่รู้ชัดเจนตัวไหนแต่แต่แกพูดจะเป็นคู่นี้นะ
อาจจะเป็นตัวนี้แหละมั้ง
แต่บอกชาวบ้านว่าตัวนี้แหละเนาะ
ค่ะ
ครับ
น่าจะ
ตัวนี้แหละ
เดี๋ยว
แกก็ยิบทางนี้นะเมื่อเช้านี้มามันมันเป็นปึกเลยพอดีนะ
ลอตเตอรี่
เออ
อืม
แกก็ยิบไปไว้นั้นโยมก็เอาเลยไปแย่งแบ่งคนละใบละใบไปมันคนขายก็บอกว่าเออหลวงตาไปหมดแล้ว
อืม
อืม
แต่แต่
อืม
มีแต่ญาติโยมเอาแบ่งกันคนละใบละใบใบ
ค่ะ
เออแล้วก็เอาทั้งชุดนี่
อืม
แต่แต่ว่าก็ก็มั่นใจอยู่แต่ว่าผมก็ผมก็มั่นใจตั้งแต่
ลุงเที่ยงชอบเองนี่ตัวไหนครับถ้าลุงเที่ยงชอบด้วยด้วย
ค่ะ ก็ตอตะเคียนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เป็นตอนะคะ สอง ตอ เมื่อเช้านี้ก็ทำพิธีแค่อัญเชิญท่านขึ้นนะคะท่านผู้ชม นะคะ คนเยอะมาก แอดมินมาไม่ทันนะคะ พลาดสองงานเลยนะคะ เอฟ ซี คะ ทั้งตะเคียนยักษ์อยู่ฝั่งโน้นนะคะ ทั้งตอตะเคียน อ่า แม่ตะเคียนเงิน ตะเคียนทองนี่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เมื่อเช้านะคะ ก็ อ่ะ คนเยอะนะคะ ก็มีชาวบ้านพูดเนาะ บอกเมื่อกี้นะคะว่าคนเยอะนะคะ เมื่อเช้ามาทำพิธีเอาแม่ตะเคียนมาวางไว้ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็ถูกมาสามงวดติดแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ถือว่าแม่นะคะ ให้นะคะ ท่านผู้ชมนะ ให้โชคให้ลาภชาวบ้านถูกกันทั้งหมู่บ้านนะคะ เมื่อกี้นะคะ มีแม่ๆนะคะ ก็บอกว่า อ่า มีคนมาเยอะแล้วก็จากบ้านอื่นก็มาด้วยต่าง ต่างถิ่นนะคะ ท่านผู้ชมทราบข่าวนะคะ ก็เดินทางมาเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้เป็นแสนกันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ได้มาอ่าสองสามงวดติดนะคะท่านผู้ชมคะค่ะก็แอดมินก็ให้ เอฟ ซี นะคะดูเป็นแนวทางนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแม่แม่ก็แกบอกว่าแกไม่อยากออกสื่อถ้าแกก็พูดนะคะแอดมินเนาะแอดมินก็ฟังมาตามที่ท่านพูดนะคะว่าไม่อยากออกสื่อนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็บอกว่าคนมาเยอะนะคะเยอะมากนะคะท่านผู้ชมโอ้แมงอะไรเนาะบัดนี้เนาะแมงวีบ่จ้ะนี่
แต่แม่บ่แม่งอันนั้นนะแม่งคืออื่นแม่งหน่อยแม่งอันนั้นนะแม่งสูตรนะ
บ่
มันเป็นนอนเป็น
เพิ่นหันหน้าไปทางใด
อันใดใหญ่
นี่แหล้ว
เพิ่นจะหัวรถเขาพร้อม
บ่ไปดอก
เขาจ้างรถเข็นเขาบ่อย่างเลยเขาจ้างเข็นสองร้อยสองร้อยสี่เลยล่ะมันยก
สองร้อยสี่ก็สร้างพ่อเจ้าของที่เพิ่นบ่ให้ขึ้นก็คือบ่ไปได้ดอก
เออแมนแมน แมน โอ้ยมือแหลกเนี่ยว่าโอ้ยผมยอมได้มาก
เห็นเห็นอะไรไหมพี่คนนี้
ก็ได้เอะใจกับพ่อพ่อไปอยู่สูงขนาดบ่ได้ไปอันนี้ที่นี่เพิ่น
นี่นี่นี่จ้ะนี่
เพิ่นเลี้ยวสูงไหมสายตาเพิ่น
นี่จ้ะ
มันจะได้นี่นะ
จ้า
ไผ
เห็นบ่ยาย
โอ้พุ่น
จ้าเห็นบ่ยาย
เป็นตัวเลขเราก็ได้ประมาณนี้นะครับ
บ่เห็น
บ่เห็น
ผู้ขาน้อยบ่มีโชคนำบ่สิบ่ได้บริจาคแน่บ่
หนึ่งสามห้า
เห็นบ่ยาย
บ่
จ้า
สองงวดติด
เห็นบ่
บ่เดี๋ยวกลับก่อน
ตั้งแต่มาสองงวดติด
กราบก่อนกราบก่อนยาย
มาอยู่ไกลๆอยู่แต่ว่าหั้นบ่เห็นมาบริจาคบ่ฮู้มื้อเช้าหั้นฮู้ก็สิ
อ้าวกลับเปิดดวงเปิด